แปะก๊วย ประโยชน์ของใบแปะก๊วย สิบสาม ข้อ แปะก๊วยเป็นสมุนไพรที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน มีลักษณะคล้ายใบพัดมีสองกลีบ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่จัดว่ามีสรรพคุณค่อนข้างหลากหลายและดีมากชนิดหนึ่ง แต่จัดว่าเป็นยาอันตราย มีขายในเฉพาะร้านขายยาแผนปัจจุบันเท่านั้น โดยเฉพาะบางประเทศต้องใช้ใบสั่งแพทย์เท่านั้นถึงจะซื้อมารับประทานได้ แต่สำหรับประเทศไทยไม่ห้ามถึงขนาดนั้นค่ะใบแปะก๊วยในรูปของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม โดยทั่วไปแล้ว สารสกัดจากใบแปะก๊วย มักมีวางจำหน่ายในรูปของแคปซูล ขนาดตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบ มิลลิกรัมต่อแคปซูล โดยเราสามารถรับประทานในขนาด หกสิบ มิลลิกรัมได้มากถึง สาม แคปซูลต่อวัน หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมเลยทีเดียว ห้ามรับประทานสารสกัดจากใบแปะก๊วยร่วมกับยาแอสไพรินเด็ดขาด หรือสารป้องกันการเกิดลิ่มเลือดต่างๆ ย้ำนะคะว่าห้ามเด็ดขาด เพราะอาจทำให้มีเลือดออกที่ตาขาวได้ และสำหรับหญิงตั้งครรภ์ หรือผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันต่ำหรือสูงกว่าปกติก็ไม่ควรรับประทานค่ะ แต่อย่างไรก็ดี คุณควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพื่อความมั่นใจอีกทีค่ะ ส่วนการโฆษณาสรรพคุณของใบแปะก๊วยนั้น โดยส่วนมากแล้วจะเน้นโฆษณาไปในเรื่องของการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านความจำ การบำรุงสมองเป็นหลัก แต่คุณรู้หรือไม่คะว่าใบแปะก๊วยนั้นมีประโยชน์มากมายกว่าที่คุณคิดแค่ไหน มาดูกันค่ะ ประโยชน์ของแปะก๊วย หนึ่ง สารสกัดจากใบแปะก๊วยเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระชั้นเลิศ สอง ช่วยชะลอความแก่ชราและป้องกันโรคมะเร็งได้ สาม ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดีอีกด้วย ทำให้มีก๊าซออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง หัวใจ และอวัยวะต่างๆตามร่างกาย สี่ ช่วยบำรุงสมอง ป้องกันโรคสมองเสื่อมได้ ห้า ช่วยในเรื่องของการเพิ่มสมาธิ และช่วยเพิ่มความจำความคิดได้ดี หก ช่วยให้ผู้ป่วยอัลไซเมอร์มีพัฒนาการรับรู้และเข้าสังคมได้ดีขึ้นด้วย เจ็ด ช่วยต้านโรคซึมเศร้าอย่างได้ผลสำหรับผู้ป่วยที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาแบบทั่วไป แปด ช่วยลดอาการตะคริวหรือการเจ็บกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆ เก้า ช่วยลดอาการวิงเวียนศีรษะ เสียงดังในหู หรือหูอื้อลงได้ สิบ ช่วยบรรเทาอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ดี หรือจะเรียกว่าเป็นไวอาก้าชั้นดีจากธรรมชาติเลยก็ว่าได้ สิบเอ็ด สารสกัดจากใบแปะก๊วย ยังช่วยป้องกันและรักษาโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมได้ สิบสอง สามารถช่วยป้องกันโรคเบาหวานขึ้นตาได้ สิบสาม สำหรับผู้ป่วยโรคหอบหืด การรับประทานใบแปะก๊วยจะช่วยป้องกันการหดตัวของกล้ามเนื้อหลอดลมได้แหล่งอ้างอิง หนังสือวิตามินไบเบิล ดอกเตอร์เอิร์ลมินเดล